เบต Level 1 Standard นะคะ 3 ลด 1 ใช้นิ้วผอมปัดลง เพิ่ม 3 ข้างล่างพอไหมครับ มองมาข้างบนเลยลูก นึกถึงหุ้นส่วนของ 3 คืออะไรนะ 2 ปัดลงพร้อมกันเซต0ได้เท่าไหร่ 5 ถูกต้อง เขียน 5 เลย เขียนดีๆครับ ต่อไป 1 เซต0เซต0ก่อนทิเบต 1 เพิ่ม 1 ลูกเพิ่ม 1 4 ข้างล่างพอไหม ไม่พอมองมาข้างบนเลย นึกถึงหุ้นส่วนของ 4 คืออะไรนะ ปัดลงพร้อมกัน ข้างบน 1 เมตร ข้างล่าง 1 เมตร เพิ่มอีก 1 ตอบเท่าไหร่ 6 ถูกต้อง มาข้อสุดท้าย 6 แถวนี้ แถวนี้ ทิเบตแถวนี้ 6 6 6 6 6 ข้างล่างกี่เม็ดครับ 6 อ่ะ ปัดเกินหรือเปล่า ปัดเกินหรือเปล่า 6 ปัดยังไง เอาใหม่สิ ปัด 6 ข้างล่าง 1 เม็ดสิ 6 อ่ะ เพิ่ม 3 3 ปัดขึ้นมา 3 เม็ด ลด 1 ใช้นิ้วผอมปัดลง เซต0ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ 5 6 ได้ 8 เขียน 8 ลงเลย